Saucony Endorphin Speed กับ Nike ZoomX Invincible Run นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะเอารองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบนะครับ มาเทียบกับตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับ มาให้ทุกคนได้ลองเปรียบเทียบดูนะครับ คลิปนี้อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้เป็นการจ้างโดยแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง tonixtv เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะเอาเรื่องรองเท้าทุกคู่เนี้ยมาเล่าให้ทุกคนฟังทุกๆสัปดาห์นะครับผม แล้วก็ทุกคนสามารถร่วม ตอบคำถามนะครับแชร์ประสบการณ์ในการวิ่ง และก็การใช้รองเท้าทุกคู่ได้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยก็จะได้กล่องรองเท้า Keep in Box ไปนะครับ เป็นกล่องใส่รองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ ต่อเป็นชั้นๆได้นะครับ ก็ทุกคลิปเนี่ยก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีช่วงท้ายนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ยังไงติดตามชมได้นะครับผม ถ้าใครยังไม่เคยดูที่ผมเล่าให้ฟังของตัว Endorphin Speed เนี่ยสามารถกดลิงก์ด้านบนได้นะครับ ก็คือผมเคยเล่าให้ฟังว่าตัวหน้าผ้าที่เป็น Mesh ของตัว Endorphin Speed เนี่ยมันค่อนข้างระบายอากาศดีพอสมควรเลยรู้สึกได้ถึงลมเย็นเข้ามาในหน้าผ้าตรงนี้เลยนะครับ ส่วนของตัว Invincible Run เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า ระบายอากาศไม่ดีนะ ระบายอากาศดีเหมือนกัน แต่ถ้าให้เทียบเนี่ยระหว่าง สอง คู่นี้นะครับ ตัว Endorphin Speed หรือว่า Invincible Run เนี่ยการระบายอากาศผมว่าตัวการระบายอากาศของตัว Speed เนี่ยน่าจะดีกว่าตัว Invincible Run นิดหน่อยนะครับผม ตัว Endorphin Speed นะครับเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วสบายนะครับ มีเชือกที่มีความยาวที่พอดีนะครับ และมีเนื้อที่โอเคนะครับ ไม่ได้หลุดง่ายนะครับ สวมใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัว heel cup heel counter ฟองน้ำที่เขาให้มาหรือว่าลิ้นเนี่ยก็มีความนุ่มมีความหนาที่ที่กำลังพอดีนะครับ ล็อกข้อเท้าได้โอเคนะครับ ก็ ดูนะครับมีการ ตัว heel เนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ในขณะเดียวกันที่การสวมใส่ของตัว Nike ZoomX Invincible Run เนี่ย ใส่สบายเหมือนกันนะครับ ถ้าใครได้ลองใส่ดูไปลองใส่ดูได้นะครับว่าใส่สบายนะครับ แล้วก็ตัว ฟองน้ำนะครับที่เขาให้มาที่ตัวข้อเท้าหรือว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะให้มามากกว่าตัว Endorphin Speed พอสมควรเลยนะครับ ถ้าถามว่าคู่ไหนล็อกข้อเท้าได้ดีกว่าทาง Nike เขาจะมีตัว heel clip ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างล็อกข้อเท้าได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ตัว Endorphin Speed เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าล็อกข้อเท้าไม่ดีครับล็อกได้ดีเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าอันไหน safe ข้อเท้าเดียวกัน ผมว่าตัว Nike ZoomX Invincible Run น่าจะล็อกข้อเท้าได้ดีกว่า ทั้งสองคู่นี้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตัว Endorphin Speed เนี่ยก็จะมีโฟมและก็มีแผ่นไนลอนนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ให้ความรู้สึกที่ นุ่มและมีความเด้งของแผ่นไนลอนนะครับ ซึ่งแผ่นไนลอนเนี้ยจะมีความรู้สึกที่กระด้างน้อยกว่าแผ่นที่เป็นคาร์บอนนะครับ ก็เด้งกลับไปแต่อาจจะมีความเด้งดีดเด้งกลับไปที่น้อยกว่าแผ่นคาร์บอนนะครับ ผมก็เลยเอาคู่นี้มาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันมีความเด้งเหมือนกันเป็น Saucony ที่มีความนุ่มมีความเด้งที่น่าจะพอเทียบกับตัว Nike ZoomX Invincible Run ได้นะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าคู่นี้ถ้าถามถึงเรื่องอ ตัวความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มีความนุ่มมีความเด้งนะครับ แต่อาจจะมีความให้ตัวเด้งกลับไปเนี่ยน้อยกว่าตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับ แต่มีความนุ่มเด้งที่โอเคเลยนะครับ มันจะประมาณนุ่มเด้งประมาณใกล้เคียงกับตัว Nike อ่า React อ่า Infinity Run สอง ใกล้เคียงกันนะครับ ก็แต่อาจจะมีความดิดเด้งกว่าอีกนิดนึง เพราะว่าเขามีแผ่นตัวไนลอนอยู่ในพื้นชั้นกลางนะครับจำนวนโฟมที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะ น้อยกว่าตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับ เพราะว่า Nike ZoomX Invincible Run เนี่ยเขาใส่โฟมตัวท็อปมาเต็มๆนะครับ ใส่มาเต็มแต่ไม่ได้ใส่แผ่นอะไรเข้ามาให้ความรู้สึกของโฟม ZoomX โฟมตัวท็อปที่เต็มรูปแบบนะครับ แต่ ตัวโฟมของ Power Run พี บี ของตัว Endorphin Speed เนี่ยผมก็ชอบนะครับ เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับของ Saucony นะครับ มีความนุ่มมีความเด้งนะครับจากตัวนี้นะครับไม่ได้กระด้างเกินไปผมโอเคนะครับกับตัว Saucony Endorphin Speed คู่นี้นะครับ แต่ถ้าถามว่าคู่ไหนมีความเด้งของพื้นชั้นกลางมากกว่ากัน ยังไงคงต้องยกให้ความนุ่มเด้งของตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับผม ตั้งสังเกตดูนะครับของตัว Nike ZoomX Invincible Run เนี่ยเขาก็จะให้ยางมาเต็มฝ่าเท้านะครับ ในขณะเดียวกันที่ตัว Saucony Endorphin Speed อาจจะมียางที่น้อยกว่านะครับ ถามว่าความยึดเกาะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ตัว Saucony Endorphin Speed เนี่ยผมเคยเคยมีมีจังหวะบางจังหวะที่มันลื่นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่าง สอง คู่นี้เนี่ยยังไงผมคิดว่าตัว Nike ZoomX Invincible Run เนี่ยน่าจะยึดเกาะดีกว่า แล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานกว่านะครับ แต่ถ้าเรื่องของน้ำหนักเนี่ย น้ำหนัก สอง คู่นี้เนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือตัวน้ำหนักเดี๋ยวผมชั่งให้ดู ไซส์ แปดจุดห้า ผู้ชายนะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัมนะครับ ถือว่าเบามากนะครับ ในขณะเดียวกันที่ตัว Nike ZoomX Invincible Run เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวนี้ สองร้อยเก้า กรัมนะครับ ถือว่าน้ำหนักต่างกันพอสมควรนะครับ ตัวนี้ถือแล้วเบาเลยนะครับ ก็จะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักของตัว Saucony Endorphin Speed นะครับ แต่ตัวนี้จะได้ได้อ่า ได้เปรียบเรื่องความมีโฟมที่นุ่มเด้งมากนะครับ ก็ยังไงก็เอาลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับผม Saucony Endorphin Speed นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Black Gold นะครับ ก็จะใช้สีที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ มีสีทองเข้ามาผสมด้วยนะครับ ส่วนของตัว Nike Invincible Run มีวัสดุต่างๆที่ใส่เข้ามานะครับ สีเสืออะไรค่อนข้างจะล้ำๆกว่าหน่อยนะครับ ก็ถ้าถามว่าคู่ไหนผมชอบ ดีไซน์ไปมาเนี่ยผมดันชอบดีไซน์ของตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับ แต่ชอบความเรียบง่ายของตัว Saucony Endorphin Speed เหมือนกันนะครับผม ถือว่าเท่ากันแล้วกัน Saucony Endorphin Speed เนี่ย ข้อดีของเขาคือเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่เบานะครับ เมื่อกี้ที่ชั่งอยู่ก็คือ สองร้อยเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีโฟม แล้วก็มีแผ่นไนลอน มีความนุ่มและมีความเด้งและมีความเบาของรองเท้าคู่นี้นะครับ ใส่สบายด้วยนะครับ มี toe box ด้านหน้าที่ค่อนข้างกว้างนะครับ มี upper ที่เป็น mesh นะครับ ก็ค่อนข้างถือว่าใส่วิ่งทุกๆวันได้สบายนะครับ ใส่วิ่งเร็ววิ่งช้าได้นะครับ กระชากความเร็วได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์อีกคู่หนึ่งนะครับ ผมก็ชอบคู่นี้เลยนะครับ มีความนุ่มมีความเด้งที่โอเคเลยนะครับกำลังพอดีนะครับ ตัว Saucony Endorphin Speed นะครับ แต่จะมีความนุ่มเด้งกลับไปดีดตัวเนี่ยน้อยกว่าตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับ และข้อเสียของเขาเอาข้อเสียแล้วกัน ข้อเสียอาจจะมีให้เป็นเอาเป็นข้อสังเกตแล้วกันว่า อาจจะมีบางจังหวะที่ลื่นบ้างนะครับ เพราะว่าตัวพื้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มียางเต็มฝ่าเท้านะครับ อาจจะมีบางจังหวะที่เหยียบบนพื้นผิวที่เปียกเนี่ยมันอาจจะลื่นบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นทุกๆ ครั้งไปนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของตัวข้อเสียนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวแบรนด์เขานะครับ แบรนด์อาจจะไม่ได้เป็น big brand หรือแบรนด์ใหญ่เท่ากับตัว Nike นะครับ ก็บางคนเอ่ยก็ยังอาจจะยังไม่ได้รู้จักมากนะครับกับ Saucony นะครับ มาถึงส่วนของ Nike พูดอยู่หลายคลิปแล้วนะครับ ข้อดีของคู่นี้นะครับตัว Invincible Run เนี่ยครับก็คือเรื่องของตัวโฟมนะครับที่มีความนุ่มเด้งมากนะครับ แล้วก็เรื่องของการใส่สบายนะครับ ดีไซน์ดีนะครับ แบรนด์โอเคนะครับ สวยนะครับ วิ่งได้เรื่อยๆ อย่างที่เขาบอกว่าคือทำให้เราวิ่งได้เรื่อยๆ แล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ สีนี้สี original นี่อาจจะไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้มีออกสีอื่นมานะครับ สีเมื่อสีดำสีเขียวสะท้อนแสงเอยเนี่ยวันนั้นเพื่อนเพิ่งส่งรูปมาให้ดูเนี่ย ก็บอกว่าเฮ้ยเออมันสวยดีว่ะสีตัวเขียวสะท้อนแสงนะครับ ก็โอ้ยถ้าคู่นี้พังยังอยากจะไปถอยอีกคู่หนึ่งเลย จริงๆ สอง คู่นี้เป็นรองเท้าที่ถ้าพังปุ๊บเนี่ยผมยังอยากจะไปซื้อทั้งสองคู่นี้ใหม่อีกทีนะครับผม ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีทั้งคู่นะครับผมอ่ะข้อเสียของตัว Invincible Run อ่ะเป็นยังไงบ้าง ข้อเสียของ Invincible Run เนี่ยอาจจะมีเรื่องของน้ำหนักนะครับที่อาจจะมากเวลาใส่เข้าไปในเท้านะ แต่เวลาวิ่งเนี่ยไม่ได้รู้สึกหนักอะไรนะครับ เพราะว่าโฟมมันเด้งมากนะครับ มันก็เลยทำให้ความหนักของเขาเนี่ยอ่าไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของราคานะครับ เพราะแบรนด์เขาจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นที่รู้จักนะครับ ราคาเขาเลยอาจจะแพงนะครับ แต่ผมว่าไม่ได้อวยอะไรมากนะ มันค่อนข้างคุ้มนะครับกับการลงทุนในการที่ได้รองเท้าคู่นี้มาใส่ซ้อมได้ใส่วิ่งได้นานๆเรื่อยๆนะครับ ก็คู่นี้ก็อีกอันหนึ่งที่เอาไปเป็นเลือกนะครับ ก็คือตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับ หรือว่าจะไปเลือกคู่นี้ก็ได้นะครับ ราคาเบากว่าหน่อยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือตัว Saucony Endorphin Speed นะครับ จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อันนี้นุ่มเด้งมากๆนะครับ อันนี้นุ่มเด้งประมาณหนึ่งนะครับ ก็อาจจะน้อยกว่าหน่อยหนึ่งแต่นุ่มเด้งนะครับ ใส่สบายนะครับ ทั้งสองคู่นะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของรองเท้าที่ผมชอบทั้งสองคู่นี้ แล้วก็มีความรู้สึกนุ่มเด้งคล้ายๆกันก็เลยเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่อง tonixtv น้อยๆเอาไว้ด้วยนะครับ ถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าระหว่างรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ Nike ZoomX Invincible Run หรือว่า Saucony Endorphin Speed เท่าที่ผมเล่าให้ฟังคุณชอบรองเท้าคู่ไหนมากกว่ากันนะครับ สามารถพิมพ์คำตอบของคุณพร้อมเหตุผลมาได้เลยนะครับ แล้วผมจะเอา ทุกรายชื่อนะครับที่ร่วมตอบคำถามนะจะมาเอามาสุ่มจับผมจะแจกตัวกล่องรองเท้า Keep in Box ไปนะครับตอบเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายมีประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับติดตามชมได้ช่วงท้ายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับรองเท้าทั้งสองคู่นี้ที่ผมชอบนะครับติดตามชมครั้งหน้านะครับว่าจะเอาคู่ไหนมาเล่าให้ฟังอีกนะครับผมอย่างนั้นก็เท่านี้ก่อนนะครับยังไงติดตามชมการประกาศรายชื่อช่วงท้ายได้ วันนี้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ นี่มาประกาศรายชื่อของผู้ที่ร่วมตอบคำถามใน สอง คลิปนะครับ หนึ่ง คลิปก็คือคลิปที่ผมไปลองวิ่งตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับ อีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่เปรียบเทียบตัว Skechers Hyperburst Cushioning กับ Skechers GOrun เซเว่น Plus นะครับเอามาคลิปแรกก่อนนะครับสำหรับผู้โชคดีของคลิปที่ Nike ZoomX Invincible Run นะครับรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาอยู่ตามหน้าจอเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาเดี๋ยวผมจะขึ้น รายชื่อทุกคนเอาไว้นะครับบนหน้าจอนะครับเดี๋ยวจะเริ่ม สปินเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามา คุณ ทิโนมีวันชัยยินดีด้วยนะครับนี่อ่ายังไงเห็นคลิปนี้แล้วรบกวนฝากติดต่อกลับมานะครับเพื่อรับ กล่องรองเท้า Keep in Box นะครับผมอ่า อีกคลิปหนึ่งนะครับของผู้ที่ร่วมตอบคำถามของคลิปที่เปรียบเทียบ Skechers Hyperburst Cushioning กับตัว GOrun เซเว่น Plus นะครับก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะอัดหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ชื่อของผู้ที่ร่วมตอบคำถามอยู่ตามหน้าจอเลยนะครับอ่าอย่างนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราหมุนกันเลยนะครับหนึ่ง สอง สามอ่า ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ โก คุณโกเหน่งนะครับโทษทีนะครับถ้า เรียกผิดนะครับโกเหน่งหรือโกเหน่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วรบกวนติดต่อกลับเพื่อส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมานะครับยังไงก็ทุกคนสามารถ ดูคลิปต่างๆที่ผมทำไว้ได้นะครับกดหน้าจอได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าครับสวัสดีครับ